เรามองเห็นดอกไม้ที่สวยงามครับ แต่เราคู่ควรพอที่จะเด็ดมันหรือเปล่า ต้องถามตัวเองว่ามีค่าพอที่จะเด็ดดอกไม้ดอกนี้ไหม เพราะความสวยงามของธรรมชาติ มันรังสรรค์คู่กับธรรมชาติอยู่แล้ว ดอกไม้ที่สวยงามครับ ถ้าถามว่าเราไปเด็ด เราก็เด็ดได้ เพียงแต่ว่าเราเหมาะสมที่จะเด็ดมันไหม ดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะครับ ถ้าเรามองเห็นกับตาและปล่อยให้มันสวยงามอยู่แบบนั้น มันก็จะสวยงามได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเราไปเด็ดดอกไม้ในวันนี้ วันนี้มันก็จะแห้งเหี่ยวเฉา แล้ววันถัดๆไปมันก็จะไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติรังสรรค์มาเนี่ย มันเป็นความสวยงามครับ เราจะปล่อยให้มันอยู่สวยงามแบบนี้ไปตลอดก็ได้ หรือเราจะเด็ดออกมาไว้ไปประดับในบ้านเราก็ได้ เพียงแต่ว่าความสวยงามนั้น มันจะอยู่กับเราไม่ได้นานเหมือนกับสิ่งที่มันอยู่แบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ผมว่าก็ต้องปล่อยให้มันสวยงามเป็นแบบนี้ เราจะได้เห็นดอกไม้ที่สวยงามได้ตลอดครับ